เตรียมรับมือให้ดีสัญญาณของฝนเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้ จากการอัปเดตสภาพอากาศล่วงหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็เห็นสัญญาณของฝนในสัปดาห์นี้โดยเริ่มตั้งแต่เย็นนี้คืนนี้เลย ส่วนจะมีบริเวณไหนภาคไหนจังหวัดไหนกันบ้าง ทั้งหมดนี้ติดตามได้กับแอดมินในคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอคนละหนึ่งกำลังใจกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ ก่อนอื่นเรามาตรวจสอบสภาพอากาศของวันนี้กันนะคะ โดยการอัปเดตสภาพอากาศลักษณะอากาศทั่วไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยา บริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางก็ได้ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้นะคะก็จะส่งผลทำให้มีลมใต้แล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้แล้วก็อ่าวไทยเข้ามาปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกในขณะที่ประเทศไทยนะคะมีอากาศร้อนในตอนกลางวันทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงรวมไปถึงฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสในภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางนั้นมีอากาศเย็นในตอนเช้าจึงขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะที่อยู่บริเวณนั้นดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงค่ะและขอให้ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงรวมไปถึงฟ้าร้องฟ้าผ่าที่อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะโดยนะคะขอให้หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างหรือว่าป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงนั่นเองค่ะส่วนเกษตรกรนะคะควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรด้วยค่ะ สำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังอ่อนที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและก็ภาคใต้เริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะคะเป็นกำลังปานกลางทำให้ภาคใต้นั้นมีฝนเพิ่มขึ้นส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงโดยอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะขอให้ชาวเรือบริเวณอ่าวไทยและก็ทะเลอันดามันนั้นเดินเรือด้วยความระมัดระวังและขอให้หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะต่อไปเรามาอัปเดตสภาพอากาศของแต่ละภูมิภาคกันนะคะโดยภาคเหนือในวันนี้ก็จะมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าทางตอนบนของภาคอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสและมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากนะคะจะเป็นบริเวณจังหวัดกำแพงเพชรพิจิตรแล้วก็เพชรบูรณ์ค่ะโดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ถึงยี่สิบสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด เก้าถึงสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ส่วนลมนะคะจะเป็นลมใต้ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสโดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์นะคะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ภาคกลางค่ะจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี นครปฐม ราชบุรี สมุทรสงคราม และสมุทรสาครค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบ ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดสระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ทางด้านภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง และก็สงขลาค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะ จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ ยี่สิบ ของพื้นที่ ส่วนมากจะเป็นบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต แล้วก็กระบี่ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สาม สิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร ทางด้านกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ ก็จะมีฝนเกิดขึ้นได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่งค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ลมใต้ความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ขอให้ผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลวันนี้อย่าลืมพกร่มนะคะ แล้วก็ขอให้เดินทางด้วยความระมัดระวังเนื่องจากจะมีฝนแล้วก็ลมด้วยค่ะ ต่อไปเรามาอัปเดตสภาพอากาศล่วงหน้าตั้งแต่วันนี้นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยสภาพอากาศในวันนี้นะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบ นั้น มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่แผ่ลงมาปกคลุมทางด้านภาคอีสานนะคะ ด้านตะวันออกทิศทางลมก็จะเริ่มแปรปรวนแล้วก็มีกระแสลมฝ่ายตะวันตกนะคะ ตะวันตกเฉียงเหนือในระดับบนค่ะ ปกคลุมภาคเหนือภาคอีสานตอนบน และมีลมทิศใต้ ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลาง รวมไปถึงภาคตะวันออกทำให้ภาคอีสานตอนล่าง ภาคกลางตอนล่าง รวมไปถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและก็ภาคใต้นั้น มีฝนเกิดขึ้นได้เล็กน้อยถึงปานกลางค่ะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ยังมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางค่อนข้างแรงนะคะ ที่แผ่เสริมลงมาปกคลุมด้านตะวันออกของภาคอีสาน และทะเลจีนใต้ทำให้ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันออกแล้วก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่มีความชื้นทำให้มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในช่วงแรกค่ะ ในของประเทศไทยตอนบน ส่วนภาคใต้นั้นจะมีฝนเพิ่มขึ้น ปริมาณฝนยังคงเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ และจะมีฝนตกหนักได้เช่นเดียวกันในบางพื้นที่ค่ะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกพัดปกคลุมภาคเหนือภาคอีสานตอนบนนะคะ ทำให้ด้านหน้าของคลื่นกระแสลมนี้จะมีฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงในบางพื้นที่นั้น อาจมีลูกเห็บเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ บริเวณประเทศไทยตอนบน โดยจะเริ่มมีผลกระทบทางด้านภาคเหนือตอนบน อย่างเช่นแม่ฮ่องสอนแล้วก็เชียงใหม่ค่ะ ก่อนนะคะสำหรับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกจะยังคงพัดปกคลุมภาคเหนือตอนบนแล้วก็ภาคอีสานตอนบนไปอีก สองถึงสาม วันก่อนที่จะเคลื่อนผ่านค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีฝนน้อยลงค่ะ และเนื่องจากนี้เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าสำหรับสภาพอากาศนะคะ สภาพอากาศยังคงมีการเปลี่ยนแปลงได้ จึงขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนั้นนำไปใช้เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจนะคะ และขอให้ติดตามสภาพอากาศอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ และคลิปนี้แอดมินก็ขอกล่าวขอบพระคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ด้วยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ